พี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายครับ หลายท่านกำลังเฝ้าจับตาคณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่งที่จะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณกันเมื่อไรอย่างไร ในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลท่านก็บอกว่าในวันที่ 24 กันยายนนี้แหละครับจะนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณอย่างแน่นอนครับซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณและยังเป็นวันมหามงคลเนื่องในวันมหิดลกันด้วยหลังจากเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะกลับมาประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกนัดพิเศษกันต่อเพื่อแบ่งงานให้กับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีรับผิดชอบและก็เสนอแต่งตั้งเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นผู้ประสานงานกันต่อไปจะได้ทำงานได้ทันทีทันใดทันด่วนทันควันกันเลยละครับหลังจากนั้นแล้วก็จะนัดประธานรัฐสภาเพื่อที่จะแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาในลำดับต่อไปโดยตั้งใจไว้ว่าจะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ